สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่จ๋าแม่จ๋าทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแอนแอน and the gang นะคะ ก็นำนะคะภัตตาหารมาถวายเพลนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดปทุมนะคะ วัดปทุมวนาราม นี่นะคะก็จะเป็นชุดถวายเพลของเรานะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะเจ้าภาพก็คือพี่สุชาดานะคะ กิจวิริยะและครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราถวายภัตตาหารที่วัดนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ
เป็นอะไรเนี่ยนี่เป็น อาหารไทยอาหารญี่ปุ่น
อาหารไทยค่ะเป็นน้ำพริกปลาทูค่ะ
อ๋อ
อาหารเพื่อสุขภาพค่ะท่าน
เป็นน้ำพริกปลาทูผักสดผักต้มค่ะ
ผักสดค่ะ
เออครับทำให้กินดีเนาะ
คือหนูรับทำลูกค้าค่ะลูกค้าร่วมถวายมาทำบุญแทนค่ะ
เอาทำเองด้วยโอ้
ใช่ค่ะทำเอง
ร้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงลาดดำรินะคะ
อืม อืม
พอดีช่วงนี้เป็นช่วงโควิดไงคะออกทัวร์ไม่ได้ ก็เลยมาทำอาหารกล่องสำหรับญาติธรรม
โอ้ <coughs> ดีดีนะ
ญาติธรรมที่แบบว่ามาใส่บาตรตอนเช้าไม่ทันหรืออะไรเงี้ยค่ะพวกหนูก็เป็นตัวแทนนำมาถวายค่ะสำหรับลูกค้าก็จะมีทุกวันนะคะท่านค่ะ
อืม โอ้ดีนะอืม อืม
ลูกค้าก็จะร่วมบุญมาทุกวัน
อืมอืมที่วัดก็
เราก็เลย
ตั้งเป็น
ค่ะ
เป็นแค่เป็นโรงทาน ทำเริ่มทานตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมเดือน แล้วก็ทำยาว เป็นโครงการพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชวัดไหนที่มีศักยภาพพอที่จะ ช่วยอนุเคราะห์ ก็ทำอาหารกล่องส่ง เอาพวกในวัดนี่แหละทำ
อืม
<laughs> พวกในวัดที่ เรียนจบจากดุสิตการโรงแรมมา จบศิษย์การโรงแรมมาแล้วก็มาทำกับ ในครัวทางโรงเรียนวัด เสร็จแล้วสมเด็จพระเทพท่านทรงทราบทีนี้ ท่านก็เลยพระราชทาน วัตถุดิบมาเครื่องครัวนะ พระราชทานก็เลยทำ ช่วงทำตั้งแต่วันที่7ยาวมาถึงวันที่4ที่ตรงนี้ออกข่าวท้ายข่าวแรงหนักทุกวัน
อืม
ค่ะ เดี๋ยวได้ดูข่าวอยู่
หยุดไปเมื่อวัน 5 ที่ 10 5ที่ 10แต่ว่ามาทำเป็นกองยังชีพกองเอง
อืม
สำหรับไปมอบให้คนไข้ติดเตียงผู้ป่วยตามชุมชน นี่ก็จะเริ่มทำใหม่วันที่ 11 จะมาทำเป็นมหาสด ก็เลยขึ้นพระรูปสมเด็จพระสังฆราชกับ พระรูปชินพระสมเด็จ ทาง เทวลีวันตุปินังเตระนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะ สมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยาเตสสา อุคโลคาพยาเวทาโสกาสันตุตุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปินาลาภะสุขิงพยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโทจาโภคังวุธีจยสวา สัตตวัสสาจอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะชทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สวัสดีค่ะ แม่จ้าแม่จ๋านะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาถวายเพลที่วัดปทุมวนารามนะคะเพิ่งได้มีโอกาสเข้ามาในนี้นะคะโอ้โหความสวยงามอลังการเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็เป็นสะพานบุญนะคะ ตักบาตรแทนคุณนะคะทำบุญแทนเธอนะคะแม่จ้าแม่จ๋าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากให้พวกเรานะคะ มาถวายเพลแทนนะคะ ก็เรายินดีแล้วก็เต็มใจอย่างยิ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราดีช้อยอร่อยทุกที่นะคะ ก็จะมาเสิร์ฟ บุญแล้วก็พร้อมความอร่อยให้กับทุกท่านนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจก็แม่จ้าแม่จ๋าแจ้งมาที่เราแอนแอน and the Gang ได้เลยนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่สุชาดากิจวิริยานะคะ ซึ่งเป็นสะพานบุญคนแรกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทราบว่ามีหลาย ๆ ท่านที่จองเป็นเจ้าภาพสะพานบุญมากันแล้วนะคะ มาร่วมบุญด้วยกันก็วันนี้ก็กราบขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ